ตัวน้อยๆน่ารักจังเลย
นี่น่ารัก นี่น่ารัก
ตอนที่เอามาถวายตรงโน้นน่ะ หาซื้อไม่รู้จะซื้อที่ไหน สั่งในเว็บ สั่งใน Shopee สั่งใน Shopee ที่ไหนได้แถวบ้านเราก็มี ตาดีก็ได้ ตาร้ายก็ได้ โชคลาภเงินทอง ได้ตัวเดียวกันเลยกับที่เขย่าขององค์เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณ ลองดูเนาะ